ภารกิจสุดคิดถึงนัดเจี๊ยบโชว์โยคะ พร้อมดึงปูไข่เซอร์ไพรส์คุยเรื่องรักสุดมาราธอน ปออรรณพนัดลองของกับตัวแม่สายโยคะเจี๊ยบชมพูนุชชวนเปิดประสบการณ์ชีวิตยุค เก้าสิบ พร้อมจัดเซอร์ไพรส์ดึงปูไข่พงศิรีหนุ่มรู้ใจเล่ารักมาราธอนกว่า สิบ ปีติดตาม ได้ในภารกิจสุดคิดถึง เสาร์ที่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ หน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี สัปดาห์นี้ ปออรรณพทองบริสุทธิ์พิธีกรแห่งรายการภารกิจสุดคิดถึงมีนัดกับเจี๊ยบชมพูนุชปิยธรรมชัย ที่จะมาแชร์ประสบการณ์การเป็นนักแสดงยุค เก้าสิบ เรียกว่าเส้นทางชีวิตไม่ธรรมดาเลยทีเดียว พร้อมทั้งอัปเดตชีวิตของเธอในวันนี้ให้หายคิดถึง งานนี้ หนุ่มปอ พิธีกรคนเก่งถึงกับหน้าซีด เมื่อนัดลองของประลองโยคะกับเจี๊ยบ ตัวแม่สายโยคะ เพราะเจอแต่ละท่าเข้าไปทำเอาปอขาสั่นแต่แล้วเจี๊ยบก็ต้องอายม้วนไปเพราะโดนรายการจัดเซอร์ไพรส์แบบเต็มคาราเบล ชวนคนรู้ใจตัวจริงอย่างปูไข่พงศิรีบรรลือวงศ์มาร่วมแจมออกกำลังกายแบบ hardcore ด้วยกัน เจี๊ยบปูไข่แพ็คคู่กันมาขนาดนี้ นอกจากปอจะชวนคุยเรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่คบกันมาราธอนยาวนานกว่า สิบ ปีแล้ว ยังจัดภารกิจให้ทั้งคู่เล่นเกมทายใจว่าจะรู้ใจกันจริงแค่ไหนเอาละสิมาลุ้นคำตอบกันขอกระซิบบอกตรงนี้ว่าได้ขำท้องแข็งกันเลยทีเดียวติดตามความสนุกทั้งหมดนี้ได้ในภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend วันเสาร์ที่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรายการต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์ บักอาบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Facebook ไอ จี TikTok X YouTube และ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Entertainment Facebook ไอ จี และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม ชมพูนุช ปิยธรรมชัย ชื่อเล่นเจี๊ยบ เกิดวันที่ สาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่กรุงเทพมหานคร เป็นลูกคนกลางในพี่น้องสามคน สำเร็จการศึกษาระดับชั้นอนุบาลจากโรงเรียนมีนบุรีศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนทรงวิทย์ศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ จากโรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนทรงวิทย์ศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี สอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรุ่นเดียวกับกรรณิกาวนเกียรติกุล ชนทิชานวมสุคน และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท จากคณะนิเทศศาสตร์ สาขานิเทศธุรกิจมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดสามเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ โดยเริ่มเล่นละครเรื่องร่มฉัตรต่อมาเป็นหนึ่งในหนุ่มสาวดัชชี่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รุ่นที่สอง รุ่นเดียวกับอธิชาติชุมนานนท์ หลังจากนั้นมีผลงานละครมาโดยตลอดอย่างเช่น ตะวันทอแสง มายารัตมี ร่มฉัตร พลังรัก สาวน้อยร้อยมายา กองร้อยห้าร้อยหนึ่ง บ้านไร่เรือนตะวัน ตั้งไข่ล้ม พรหมไม่ลิขิต รักเต็มร้อย รักข้ามคลอง กำนันหญิง นาหน้าทอง เบญจา คีตา ความรัก อุ่นไอรัก ลูกไม้หลากสี มนรักลูกทุ่ง เพลิงพายุ สตรีที่โลกลืมเป็นต้น